สัมมากรไม่ใช่สรรพากรค่ะ ใครที่ไม่เคยรู้จักบ้านแบรนด์นี้มาก่อน คงจะรู้จักจากโฆษณาตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกๆต้นปีนะคะ จะมีคนทักมาที่เพจสัมมากรค่ะ ขอให้ช่วยจัดการเรื่องของภาษีให้เพราะคิดว่าเป็นสรรพากร จุดนี้แหละค่ะ เป็นจุดที่คนเข้าใจผิดทำให้เกิดโฆษณาตัวนี้ขึ้น และหลังจากนั้นนะคะ พอโฆษณา on air ไปในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา ก็ทำให้ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้น มีคนรู้จักบ้านในเครือสัมมากรนะคะ ที่มีอยู่ด้วยกันถึง เจ็ด แบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกแคมเปญการตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือการเปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถมาเป็นนายหน้าขายบ้านได้ค่ะ หรือนั่นก็คือกลยุทธ์ Affiliate Marketing นั่นเองค่ะ แนวคิดของกลยุทธ์นี้นะคะ ผู้บริหารบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ดินนะคะ หรือแม้กระทั่งรถเนี่ยยังสามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้เลย แล้วทำไมบ้านจะทำไม่ได้ และที่สำคัญได้รับการตอบรับอย่างดีเลยละค่ะ มีคนสมัครมานับร้อยคนเลยทีเดียวนอกจากกลยุทธ์การตลาดออนไลน์แล้วนะคะ สัมมากรยังทำการตลาดแบบ on ground ด้วยค่ะ มีการออกอีเวนต์นะคะ เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้รู้จักแบรนด์มากขึ้น เพราะถ้าวันหนึ่งคนกลุ่มนี้นะคะ มีกำลังซื้อขึ้นมา มีความพร้อมจะได้นึกถึงบ้านสัมมากรเป็นลำดับแรกๆค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีภาพจำกับแบรนด์บ้านสัมมากรยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ